They, they, they call me.
They call me King Ho, copy. They call me King Ho, copy. Call me King Ho, copy. They call me King Ho, copy. I'm like, whoa, please don't stop it. Your body is my hobby. We freaking this ain't cheating as long as we tell nobody. Tell your girl she leave, and I'll meet you.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้เราก็จะมาถามเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวของคุณ Bob Varakit นะครับ ว่าเขาบริหารจัดการร้านยังไงยังไงเดี๋ยวเราตามเข้าไปเลยครับข้างใน
Wait a minute, mother. Call me King Ho, copy. They call me King Ho, copy. They call me King Ho, copy, copy, copy.
They, they, they call me.
อยากถามคุณ Bob ว่าความเป็นมาพี่ Bob มาเปิดร้านนี้ได้ยังไง
อ่าพี่มาเปิดร้าน V A C ได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็หลักๆเนี่ยพี่เคยทำงานอยู่ไนกี้มาก่อนอยู่ที่อ่าสำนักงานใหญ่ ตอนนั้นทำประมาณสี่ปีมั้ง แล้วก็มันเป็นที่ที่เหมือนพี่ได้ไปเรียนรู้ได้ไปประสบกับอะไรหลายๆอย่างเป็นครั้งแรกอ่าพี่ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยรองเท้าคู่หนึ่งที่เราเห็นน่ะมันไม่ใช่แค่รองเท้าคู่หนึ่ง แต่ว่ามันมีประวัติความเป็นมา เราได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยรองเท้าคู่นี้ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เท่าไหร่จุดประสงค์ของมันคืออะไร แล้วก็ประวัติความเป็นมาหรือว่าแรงบันดาลใจของดีไซเนอร์แต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไง ตอนนั้นก็เลยรู้สึกเริ่มชอบรองเท้าขึ้นมา รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่รองเท้านะ แต่ว่ามันคือเหมือนเรื่องราวมันคืออะไรที่ดีไซเนอร์เนี่ยเขาเขาต้องการจะสื่อสารออกมาให้ให้กับคนทั่วโลกได้รับรู้ แล้วก็พอพี่ออกจากไนกี้พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่อยากทำอะไร พี่ก็เลยมาคิดดูว่าอะไรที่ที่เราชอบ แล้วก็นึกมาถึงพวกรองเท้าอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเริ่มโปรเจกต์ที่จะทำร้านรองเท้า
อ๋อครับแล้วตอนสมัยหนุ่มๆนี่แสดงว่าต้องเรียนเกี่ยวกับการตลาดอะไรอย่างนี้มาโดยตรงเลยหรือเปล่า
สมัยหนุ่มๆอ่าจริงๆพี่เรียนการจัดการที่จบ management มาอ่าซึ่งตอนที่พี่เรียนก็จะครอบคลุมคือพี่เรียนเจาะลึกไปหลายๆอย่าง เช่นพวก finance พวก marketing พวกเอ่อ entrepreneur ก็คือเหมือนพวกเป็นระบบอ่าเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยครับอ่า marketing ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ที่พี่ได้เรียนมา
อืม
ประมาณนั้นมากกว่า คือไม่ได้ไม่ได้เรียนเจาะลึกอะไรมาก แค่เรียนผิวเผินทุกอย่าง
อืมอันนี้คือตอนนี้ในร้านก็จะเป็นขายประเภทอะไรครับตอนนี้ที่ขาย
เอ่อตอนนี้สินค้าที่ขายในร้านส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้า sneaker แล้วก็มีพวกรองเท้าบอลบ้างรองเท้าบาสบ้าง แล้วก็จะมีพวกกระเป๋านาฬิกาเครื่องเงินแล้วก็พวกอ c เซสซอรี่อย่างอื่นที่เหมือนทำให้การแต่งกายของคนคนหนึ่งมันเติมเต็มได้
อื ทีนี้ตอนนี้พอเปิดร้านมาแล้วปุ๊บ
ครับ
ครับเป้าหมายในอนาคตเนี่ยพี่คิดจะขยายร้านหรือทำอะไรต่อไป
เป้าหมายในอนาคตของร้าน V.A.C พี่มองว่า มันต้องขยายอีก ตอนนี้เนี่ยมันมี ประมาณ สี่ สาขา มีสยามสแควร์ มีพารากอน มีเดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็สาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ก็เป็นแฟชั่นไอแลนด์ แล้วจริงๆก็จะมีแบบสาขาเล็กๆ พวกเซ็นทรัลลาดพร้าว หรือว่าไทยเวกพาร์คอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่ากลางปีน่าจะได้เปิดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แล้วก็ ปีหน้าก็อาจจะมีอีกสักสาขาหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้จัก ชื่อร้าน V.A.C มากขึ้น ว่าร้านเรามีความเป็นมาเป็นยังไง ขายสินค้าประเภทไหนบ้าง แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของเป้าหมายระยะยาว พี่มองว่า มันต้องเป็นร้านที่มีสินค้าของตัวเอง เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ จะทำกำไรให้เรามากที่สุด ก็คือก็คือสินค้าที่ผลิตเองประมาณนั้นมากกว่า
ก็คือทำไปจนลูกบวชเลยว่างั้น
ใช่
ใช่นะครับโอเคต่อไปมาพูดถึงปัญหาอุปสรรคบ้างดีกว่าว่าตั้งแต่ที่เปิดร้านนี้มาเนี่ยพวกปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วพี่แก้ไขมันยังไงแล้วก็มีวิธีการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกยังไงบ้าง
อุปสรรคที่ผ่านผ่านมาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคนเรื่องพนักงาน เพราะว่าการเปิดสาขาใหม่เราก็ต้องการพนักงานใหม่ พอพนักงานใหม่ปุ๊บเนี่ย บางทีเราไม่ได้ หาได้ง่ายขนาดนั้น เดี๋ยวนี้ถ้าพี่พูดตรงรู้สึกว่า คนรุ่นหลังๆเนี่ย รู้สึกขี้เกียจแต่อยากได้เงินเยอะเหมือนรักสบายแต่อยากได้เงินเยอะซึ่งมันเป็นอะไรที่ที่ขัดกัน ซึ่ง โดยเฉพาะโดยเฉพาะพนักงาน ขายของนะพี่เห็นที่ อย่างแรกเลยนัดสัมภาษณ์ นัดแล้วไม่มา มาสายไม่โทรบอกไม่มาก็ไม่โทรบอกโทรไปก็ไม่รับอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่ ที่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า มันมันเป็นเพราะการศึกษาหรือว่ามันเป็นเพราะนิสัยส่วนตัวของเขาแต่ว่าปัญหานี้เจอบ่อยมากซึ่งพอได้พนักงานมาปุ๊บบางทีก็ อาจจะไม่โดนใจเราอาจจะขี้เกียจอาจจะไม่มีความรับผิดชอบซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหาที่คนที่เปิดหน้าร้านเนี่ยจะเจอค่อนข้างบ่อย วิธีที่จะแก้ไม่ให้เกิดขึ้นพี่มองว่า ยากนะเพราะว่า คือเราก็ต้องเรียกสัมภาษณ์หลายๆคนไว้ก่อนคือสมมติว่ามีสิบคนก็เรียกมาสิบคนอาจจะมาสามคน แล้วถ้าเราโชคดีก็อาจจะมีหนึ่งในนั้นที่ ที่สามารถมาทำงานกับเราได้ก็เป็นประมาณนั้นมากกว่าเพียงแต่ว่าเรื่องพวกนี้สมมติเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเปิดสาขาที่อ่ะรังสิตในช่วงกลางปี เราอาจจะเริ่มสัมภาษณ์ตั้งแต่เดือนสามเดือนสี่เลยก็ได้เพื่อไม่ให้เป็นการเหมือนมาฉุกละหุกในช่วงเวลาที่ร้านใกล้เปิด
ครับทีนี้ก็มาถึงพวกกลยุทธ์นะพี่ Bob ก็จะเป็นถามประมาณว่า คือพี่ Bob ดูแล ทุกด้านของร้านนี้เลยหรือเปล่าครับ
หลักๆก็ใช่คือ ถ้าเป็นเรื่องของกลยุทธ์เนี่ย งานพวกครีเอทีฟงานเกี่ยวกับ ทิศทางของร้านการจัดขายสินค้าอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่พี่จะเป็นคนกำหนด บางทีอาจจะมีถามแฟนบ้างถาม ลูกน้องบ้าง แต่หลักๆก็ก็พี่จะเป็นคนกำหนดทิศทางเองว่าพี่อยากให้ภาพลักษณ์ของทางร้าน V.A.C เนี่ยจะไปทางไหนแล้วก็จะเป็นยังไง
แล้วทีนี้คือพวก พอร้านมาถึงของแล้วเมื่อกี้ถามของใช่ไหมทีนี้ถามว่ากระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่ที่เปิดมา
กระแสตอบรับพี่มองว่า ช่วงปี ห้าสามคนมันเหมือน ใส่ขาเดฟ หันมาใส่วินเทจ ซึ่งมันจะค่อนข้างตรงกันข้ามกับสิ่งที่พี่ขายอยู่ตอนนี้ แต่ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นมันเป็นเขาเรียกวัฏจักรของมันอยู่แล้วคือพอ street หายไปปุ๊บเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเดฟวินเทจแล้วก็ street ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะภายในสามปีสี่ปีหลังจากที่มันหายไปซึ่งพี่ก็มองว่าถ้าณตอนนี้เราอยู่ได้ ด้วยตัวของเราเอง ในช่วงที่มันกลับมาเนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
ทีนี้ พอมาตรงนี้ปุ๊บมันยังพอมีแบบกลุ่มลูกค้าหรือว่าคนที่ยังพอสนใจด้านนี้พอยังมีอยู่
มีอยู่แล้วพี่ว่าตรงนี้คือ
ครับ
อย่างคนบางคนก็ไม่ได้แบบอยากใส่กางเกงรัดเป้าซะขนาดนั้นเพราะว่ามันอึดอัดหรือว่าบางคนก็ชอบ street จริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเขาซื้อสินค้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่อยาก เขาก็รู้สึกเสียดายประมาณนั้นแล้วเขาก็ แล้วด้วยความที่ว่ารองเท้าของที่ร้านอ่ะมันเป็นอะไรที่ เหมือนมีคนชอบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอย่าง Adidas หรือว่าจะเป็นพวกจอแดนซึ่งพวกนี้จะมีแฟนพันธุ์แท้เขารอการออกมาของแต่ละรุ่นอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ทางร้านเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าที่คอยติดตามอยู่เรื่อยๆ
มาทีนี้ จะถามว่า ที่พูดมาหมดนี้คือ อะไรที่จะทำให้พี่ Bob สามารถกล้าพูดได้ว่ามันเป็นจุดแข็งของร้านนี้ทำให้สามารถอยู่ต่อไปอนาคตอย่างมั่นคง
ณตอนนี้นะพี่มองว่าที่ผ่านมา ทางร้านเนี่ยในเรื่องของ service หรือว่าการบริการเนี่ยถือว่าทำได้ ดีมากๆในระดับหนึ่งซึ่งพี่ว่านี่คือจุดหนึ่งที่ทำให้ คนมาซื้อของที่ร้าน โดยที่อาจจะไม่ใช่สินค้า Exclusive ก็ตาม ซึ่งพอพี่มองว่าในอนาคต ถ้ามีวันหนึ่ง อย่างจอแดนที่พี่ได้เป็น Exclusive หรือว่ารองเท้าบางรุ่นที่ได้เป็น Limited ขายที่ที่ที่เดียว แล้วอนาคตแบบ มีขายทั่วประเทศ แล้วถ้าเกิด service ของพี่เนี่ยไม่ดีพอเหมือนกับพนักงานอาจจะยิงแบบถามคำตอบคำหรือว่าดูถูกลูกค้าว่าเอ้ยใส่รองเท้าแตะกูไม่มีตังค์ซื้อหรอกก็ไม่บริการอะไรเงี้ยทำให้ถ้าวันหนึ่งเนี่ยของเราไม่มีปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็จะไม่ง้อเราละว่าแบบเฮ้ยร้านนี้แม่งพูดจาหมาไม่แดกนู่นนี่นั่นตอนมาซื้อไม่เห็น take care เลย ตอนนี้ของของที่เขาอยากได้ไม่มีละเขาจะไปซื้อร้านอื่นกันแต่ว่าณตอนนี้ที่ได้พยายามเน้นน้องไว้ว่า ต่อให้เรามีของที่เจ๋งแค่ไหน จะมีขายสิบสองคู่ห้าคู่ในประเทศไทยเราก็ต้องบริการเหมือนที่เราจะบริการลูกค้าที่เหมือนว่ามาซื้อรองเท้าที่แบบมีขายทั่วประเทศอะไรอย่างนี้ นั่นคือนั่นคือคอนเซ็ปต์ที่พี่วางไว้และที่พี่คิดว่าทางร้านได้ได้ทำได้ดีนะ
อ่า โอเคทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายคืออยากให้พี่ Bob เล่าถึงชีวิตพี่กับการแต่งตัว
ครับ
แนว streetwear หน่อยครับว่า ตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็เริ่มมาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างจากที่พี่อยู่ในวงการนี้โดยส่วนตัวของพี่เลย
ครับเอ่อ ส่วนตัวแล้วจริงๆเนี่ย streetwear มันเป็นนิยามคำที่กว้างมากๆซึ่งที่พี่บอกว่ากว้างเนี่ยเพราะว่า streetwear มันคือ มันสุดท้ายแล้วมันคือการแต่งกาย การแต่งกายในสไตล์ของตัวเราเอง ซึ่งมันไม่มีกำหนดหรอกว่าต้องใส่เสื้อยืดใส่กางเกงยีนที่แบบ ขาใหญ่นิดหน่อย แล้วก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบซึ่งมันไม่เคยมีกำหนดอย่างนั้นจริงๆพวกวินเทจขาเดฟ จะเป็นล็อกเป็นนู่นเป็นนี่จริงๆมันก็สามารถมารวมใน streetwear ได้ถ้าคนคนนั้นเขา แต่งตัวตามสไตล์ของเขา ไม่ใช่ตามเทรนด์อ่ะ ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าไอ้นี่แต่งตัวขาเดฟอ่ะรองเท้าหนังเสื้อเชิ้ตไอ้นี่วินเทจแต่จริงเขาอาจจะ ชอบของเขานี่คือสไตล์ของเขาเขาอาจจะแบบอีกห้าปีเขาก็แต่งอย่างนี้ก็ได้อะไรประมาณนั้นซึ่ง บางทีมันไม่สามารถบอกได้หรอกว่าคนไหนแต่งตัวยังไงเพราะว่าเราไม่ได้รู้ว่า เขาคิดอะไรอยู่อะไรประมาณนั้นซึ่ง ประสบการณ์ของพี่เหรอ คือจริงวันก่อนพี่ไปเห็นรูปของพี่ตอนสมัยเด็กๆแบบเด็กเลยประมาณสิบกว่าขวบมั้งตอนไปเมืองนอกพี่เห็นพี่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมั้งตอนนั้นมันหนาวแบบตัวที่มันบุบๆหนาๆหน่อย กางเกงยีนขาแบบเหมือนทรง baggy แต่ว่าเดฟข้างล่างแล้วพี่ใส่รองเท้าที่พี่จะไม่ผิดใส่รีบอกมั้ง แล้วแบบหุ้มข้อเอากางเกงยัดไว้ในรองเท้าเออพี่ก็ขำนี่คือพี่จำไม่ได้เลยพี่รู้สึกเอ้ย กูเอากางเกงยัดไว้ในรองเท้าด้วยวะเอออะไรประมาณนั้นซึ่งเหมือนเหมือนเขาเพิ่งมาฮิตกันสมัยเมื่อสามสามปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อพี่ก็เลยคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็เป็นไปตามช่วงอายุของเราหรืออาจจะเป็นไปตาม ว่าณช่วงนั้นเราซื้อรองเท้ามาคู่หนึ่งแล้วเราชอบมากๆเราอาจจะไปซื้อ สิ่งของอย่างอื่น มาใส่เพื่อให้รองเท้าของเราดูเด่นขึ้นก็ได้แต่ว่าในเรื่องการแต่งตัวเนี่ยที่พี่จำได้คือพี่เป็นคนที่ ชอบใส่พวกแหวนพวกเครื่องเงินตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่อายุแบบมัธยมต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นคิดว่าอาจจะเป็นในเรื่องของสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เคยเปลี่ยนของพี่ก็ได้
อ่าอ๋อแล้วตอนนี้พี่ Bob มีทำอย่างอื่นด้วยไหมนอกจากร้าน V.A.C
ตอนนี้นอกจากบริหารร้านก็ไปเป็นพิธีกรรับเชิญ ของรายการ Grab Life by Shark นะครับซึ่งถ่ายทอด เทปแรกเทปคือเทปเทปจริงเนี่ยเขาจะออกทุกวัน พฤหัสตอนสี่ทุ่มช่อง Travel Channel นะครับช่องเจ็ดสิบสามถ้าใครมีก็ลองไปดูกันแล้วกันจะเป็นรายการที่เกี่ยวกับ เหมือนเน้นผู้ชายไว้ก่อนคือรายการผู้ชายสอนผู้ชายว่าแบบ ในการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยคนเราต้องผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็ ก็เราจะได้ไปนั่งคุยกับ เหมือนกับว่าผู้ชายดาราหรือใครก็ตามที่ยังเด็กอยู่แล้วประสบความสำเร็จแล้วแล้วไปแลกเปลี่ยนทัศนคติความคิดเห็นกัน
แล้วก็มีพวกได้ข่าวว่าทำพวกแหวนด้วยใช่ไหมครับตอนนี้
ครับเอ่ออ๋อ คือนอกจากตรงนี้แล้วพี่ก็มีดีไซน์ วาดออกแบบพวกอ่าเสื้อเสื้อยืดร้านหรือว่าจะเป็นพวกเครื่องเงินของของทางที่ร้านขายด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันเกิดขึ้นเพราะความชอบด้วยแหละมันก็เลยทำได้แล้วก็ feedback ค่อนข้างดีแล้วก็ตอนนี้คิดว่าเดี๋ยวอนาคตอาจจะเอาเข้าไปขายที่สยามพารากอนด้วย
อืมโอเคทีนี้สุดท้ายอยากให้พี่ Bob ให้คล้ายๆกับคติหรือข้อคิดอะไรเกี่ยวกับการทำมาค้าขายด้านเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัว
ครับ เอ่อธุรกิจส่วนตัว เป็นอะไรที่ลำบากถ้า คุณไม่มีวินัย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจส่วนตัวจะไม่มีใครมาบอกหรอกว่าเฮ้ยตื่นแปดโมง ทำงานเท่านี้นะ วันนี้คุณต้องทำอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวพี่ต้องมากำหนดเองว่า วันหนึ่งพี่ต้องทำอะไรบ้างหน้าที่การงานรับผิดชอบเนี่ยงานอะไรเสร็จไม่เสร็จจะไม่มีคนมาตามต่อให้พี่ทำไม่เสร็จหรือไม่ทำ ก็จะไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าถ้าคุณที่เป็นคนไม่มีวินัยจะถือว่าเป็นอะไรที่ลำบากมาก แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มที่จะทำตรงนี้บางคนก็มองว่าเฮ้ยอยากเป็นเจ้านายตัวเองเพราะว่าเฮ้ยมันดูสบายนะมันดูอะไรแต่ว่าอยากให้ไปเก็บประสบการณ์ตามบริษัทต่างๆอย่างน้อยสักห้าปีเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าการเป็นลูกน้องคนอ่ะ มันเป็นยังไง แล้วก็การทำการโดนหัวหน้าด่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าบางทีเรามาเป็นหัวหน้าคนเลยเราอาจจะไม่เข้าใจลูกน้องก็ได้ว่าเฮ้ย เราพูดอย่างนี้มันแรงไปไหมมัน บางอะไรประมาณนี้มากกว่าแล้วก็ วินัยพี่ว่าวินัยยังไงก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับสำหรับการเป็นเจ้านายตัวเอง
ครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ Bob มากครับผมที่ให้สละเวลาแล้วก็สถานที่นะครับ
ครับ ครับผม
ครับโอกาสหน้าไงต้องซื้อของพี่อยู่แล้วแหละ <laughs> โอเคครับ
ก็ยังไงก็ขอฝากร้านด้วยละกันนะครับชื่อร้านตอนนี้เราเรียกสั้นๆว่า V.A.C หรือร้าน V ก็ได้ จะได้จำง่ายๆก็ เป็นร้านอย่างที่บอกไปนะครับว่าเกี่ยวกับพวกรองเท้าถ้าเราชอบรองเท้าเป็นพิเศษไม่ว่าเป็นรองเท้าบอลรองเท้าบาสรองเท้าแฟชั่นที่ไม่ซ้ำใครหรือว่าอยากได้มาเจอกับพนักงานคุยขำๆเพลินๆฮาๆไปวันๆก็ให้แวะมาที่นี่หรือแวะไปที่สาขาแฟชั่นก็ได้ชั้นสองหรือบางกะปิชั้นสองหรือสยามพารากอนชั้นสองหรือสยามสแควร์ซอยหนึ่งนะครับสามารถเข้าไปดูในเว็บร้านได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท วี เอ ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับก็จะเป็นข่าวอาจจะมีบล็อกส่วนตัวบ้าง ก็ถ้าเบื่อๆก็เข้าไปอ่านกันละกันนะครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ